ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ช่วงนี้อาตมา กำลังนำเรื่องของ สวรรค์ อานิสงส์ของการให้ทานแล้วก็ การรักษาศีลห้านะมาบรรยายต่อจาก ศีลกถาซึ่งญาติโยมได้ติดตามรับฟังจบไปแล้วเรื่องของศีลนะ ช่วงนี้จะให้ญาติโยมได้เห็นตัวอย่าง ของบุคคล ผู้ที่ให้ทานและก็รักษาศีล เมื่อตายแล้วก็ได้เสวยทิพยสมบัติ ใน โลกสวรรค์ ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะ ในวันก่อนอาตมาได้นำ เรื่องของ ปีถวิมานว่าด้วยวิมานต่างทองนะซึ่ง โยมอุบาสิกา ท่านหนึ่งเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระสงฆ์ พระสงฆ์ท่านเดินมาแล้วก็นิมนต์ให้เข้าไปนั่งในบ้านถวาย ตั่งทองขออภัยเอาตั่งให้ท่านนั่งแล้วก็ปูด้วยผ้าสีเหลืองทองนะ แล้วก็ถวายภัตตาหาร ทีนี้พระรูปนั้นท่านก็อนุโมทนากถา เรื่องของอานิสงส์ การ ถวายตั่งแล้วก็ถวายอาหารเนี่ยนางเลื่อมใสยิ่งขึ้นโยม พอนางเลื่อมใสนางก็เลย ถวาย ตั่งให้ท่านเอาไปใช้ที่วัดเลยโยม หลังจากนั้นมานะนางก็ป่วยแล้วก็ตายด้วยโรคบางอย่าง อานิสงส์ที่นางถวายตั่งนั่นแหละ ทำให้นาง ได้ไปเกิดในวิมานทองสูง12 โยชน์โยม แล้วก็ มีตั่งทองเป็นอาสนะเป็นที่นั่งนะ ตั่งทองคำโยม และตั่งทองคำนี้ก็ ลอยไปในอากาศ นะแล่นไปได้เร็วนะ ญาติโยมก็ได้ฟังมาถึงตรงนี้นะที่อาตมาบรรยายให้ญาติโยมฟัง ในวันก่อนเนี่ย ทีนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมติดตามรับฟังต่อได้เลยนะ ต่อมาในวันมหรสพวันหนึ่ง เมื่อเทวดาทั้งหลายพากันไปสวนนันทวัน สวนนันทวันนี้จะมีอยู่ในสวรรค์ทุกชั้นนะเป็นสวนดอกไม้ทิพย์โยม เพื่อเล่น กรีธาในอุทยาน คล้ายๆ อาจจะคล้ายๆมนุษย์เราไปเที่ยวสวนอุทยานสวนผลไม้อะไรต่างๆอย่างนี้นะ นะ ด้วยอานุภาพอันเป็นทิพย์ของตนของตนเทวดาองค์นั้น ทรงนุ่งผ้าทิพย์ประดับด้วยทิพยาภรณ์มีเทพอัปสร 1,000 เป็นบริวารโอ้โหโยมเนาะ ถวายแค่ตั่งโยม <laughs> ได้นางฟ้าแวดล้อมเป็นบริวารถึง 1,000 เนี่ย ก็ออกจากภพของตนออกจากภพก็คือบริเวณปราสาททิพย์ที่ตนอยู่นั่นแหละ ขึ้นสู่วิมานตั่งนั้นส่องแสงสว่างดังดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์โดยรอบ ด้วยเทวฤทธิ์ยิ่งใหญ่ด้วยสิริโสภาคตราการ ไปยังอุทยาน ก็สมัยนั้นท่านพระโมคคัลลานะ เที่ยวจาริก เที่ยวเทวจาริก ก็คือจาริกไปเทวโลกนะ โดยในที่กล่าวแล้วในหนหลังคือเรื่องราวทั้งหมด คือพระโมคคัลลานะท่านไป สวรรค์แต่ละชั้นนะ ได้เข้าไปยัง ภพดาวดึงส์ แสดงองค์ไม่ไกลจากเทวดาองค์นั้น เทวดาองค์นั้นเห็นท่านก็มีความเลื่อมใส มีความเคารพ มีกำลัง พรั่งพร้อม จึงรีบลงจากบัลลังก์เข้าไปหาพระเถระ กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วยืนนมัสการ ประคองอัญชลีอันรุ่งเรืองด้วย ทศนักขสโมทานวงเล็บท่านบอกว่าชุมนุม10 นิ้ว ประคองอัญชลีนะ พระเถระเห็นประจักษ์ถึงกุศล และอกุศล ตามที่ เทวดาองค์นั้นและสัตว์เหล่าอื่นสั่งสมไว้ด้วยความแตกฉานแห่งกำลังปัญญา โดยอานุภาพแห่งยถากัมมูปคญาณ คือญาณที่รู้ถึงสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงภพ นั้นๆตามกรรมของท่าน เหมือนผลมะขามป้อม ที่วางไว้บนฝ่ามือ ก็จริงอยู่ ถึงอย่างนั้นเพราะเหตุที่ปัญญา ทบทวนเฉพาะภพในอดีตและกรรมที่สั่งสมไว้ ส่วนมาก สำเร็จโดยธรรมดา แก่เทวดาทั้งหลาย ในลำดับ อุปัติภพ นั้น ในลำดับ อุปัติภพเท่านั้นว่าเราจุติจากไหนหนอจึงอุบัติในภพนี้ เราทำกุศลกรรมอะไรหนอจึงได้สมบัตินี้ และญาณย่อมเกิดแก่เทวดานั้นตามเป็นจริงฉะนั้นพระเถระ ประสงค์จะให้เทวดานั้นกล่าวกรรมที่ทำไว้แล้ว กระทำผลกรรมให้ประจักษ์แก่โลกพร้อมทั้งเทวโลกจึงถามว่า ตรงนี้ ท่านขยายเรื่องของ ท่านพระมหาโมคคัลลานะนะ คือตรงนี้ นะท่านได้แสดงให้เห็นถึงอานุภาพของ ท่านพระมหาโมคคัลลานะที่บอกว่าพระเถระเห็นประจักษ์ ถึงกุศล และอกุศลเนี่ย ตามที่เทวดาองค์นั้นและสัตว์อื่น สั่งสมไว้เนี่ย คือโดยปกติพระอรหันต์ ท่านก็จะมีปัญญาญาณอยู่แล้วนะโดยเฉพาะ ท่านพระโมคคัลลานะเนี่ยแม้แต่นรกท่านก็ไปนะโยมนะท่านไปถึงนรกนะ ท่านก็รู้เลยว่าพวก สัตว์ในนรกที่กำลังได้รับความทุกข์ทรมานเนี่ย ได้รับวิบากกรรมเพราะบาปอกุศล โยมแม้เทวดาที่ท่านมาเห็นในครั้งนี้ท่านก็รู้ว่า เทวดาที่ คือเกิดขึ้นมาในสวรรค์เนี่ยก็เป็นเพราะ กุศลกรรมที่เขาทำไว้ด้วยความแตกฉาน แห่งกำลังปัญญาเนี่ยท่านบอกอย่างนั้นนะ แล้วก็อานุภาพของยถากัมมูปคายานโยม ญาณที่รู้ถึงสัตว์ทั้งหลาย เกิดในภพนั้นๆเพราะกรรมอะไรนะ ท่านอุปมาเหมือนกับผลมะขามป้อมเนี่ยที่โยมฟังไปนะ ที่โยมฟังจบไปตะกี้เนี่ยเหมือนผมผลมะขามป้อมที่วางไว้บนฝ่ามือ คือบุคคล เราก็รู้นะมะขามป้อมมีกี่ลูกโยม <laughs> บนฝ่ามือนี้มันจะชัดเจนขนาดไหนโยม พระอรหันต์ที่ท่านรู้ แจ้งเห็นจริงในเรื่องกฎแห่งกรรม ที่ทำให้สัตว์เกิดในแต่ละภพแต่ละภพเนี่ยท่านก็เห็นแจ้งอย่างนั้น นะ ทีนี้ท่านก็อยากจะถามเทวดาให้เทวดาตอบเองนะ ให้เทวดาตอบเอง เป็นพยาน เรียกว่าให้เขายืนยันด้วยตนเองงั้นเถอะโยมเพราะว่าตรงนี้ท่านบอกว่า โดยมากเทวดาเนี่ย บุคคลที่ตายแล้วมาเกิดเป็นเทวดาในอุปัติเทวดา ในอุปัติภพ ในขณะที่เกิดขึ้นมาทันทีเนี่ย โดยมากเทวดาเขาจะระลึกชาติก่อนๆของเขาได้ว่าเขาตายมาจากไหน จึงมาเกิดในภพเทวดานี่นะพอเกิดปุ๊บเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเราเนี่ยจุติมาจากไหนเนี่ย เราจุติจากไหนหนอจึงอุบัติในภพนี้ เราทำกุศลกรรมอะไรหนอจึงได้สมบัตินี้ และญาณย่อมเกิดแก่เทวดานั้นตามเป็นจริงเนี่ยคือหมายความว่า เทวดาทุกองค์นะที่เกิดในภพ สวรรค์เนี่ยจะรู้เลยว่า ตัวเองมาเกิดในภพสวรรค์เพราะกรรมอะไรนะ ท่านจึงอยากจะถาม ให้เจ้าของ ให้ตัวเขาเองนะประกาศถึงกรรมโดยเฉพาะกรรมดีนะ ให้ประจักษ์แก่ชาวโลก แล้วก็ ชาวโลกคือว่าโลกมนุษย์เรานั่นแหละเดี๋ยวท่านจะนำมาบอกอีกทีนึงนะ แล้วก็พร้อมทั้งเทวโลกนี่ก็หมายความว่า เทวดาทั้งหลายเทพบุตรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณนั้น เมื่อได้ยินเทวดาเขาบอกเนี่ย พวกทวยเทพเหล่านั้นก็จะรู้ว่าเป็นเพราะผลของกรรมดีอย่างนี้อย่างนี้นะ ท่านต้องการทำผลกรรมให้ประจักษ์แจ้งนะจึงได้ถามโยม ได้ถามนางฟ้านางนี้ว่า ดูก่อนเทพธิดา ผู้ประดับองค์ ทรงมาลัยดอกไม้ ทรงพัสตราภรณ์สวยงาม วิมานตั่งทองของท่านโอฬารเร็วดังใจ ไปได้ตามปรารถนา ท่านส่องแสงประกายดังสายฟ้าแลบ ลอดหรือเมฆ คำถามตรงนี้ ก็เป็นคำถามที่อาตมาเคยอ่านให้ญาติโยมฟังในครั้งแรกเลยในครั้งแรก ในเรื่องนี้นะก่อนที่จะ ฟังอรรถกถาท่านขยายเนื้อความเนี่ยอาตมาเคยอ่านให้ญาติโยมฟังไปแล้วอันนี้เรียกว่าบาลีที่ แปลเป็นภาษาไทยเป็นนิทานจริงๆ เป็นเรียกว่าเป็นวิมานวัตถุจริงๆนะเป็นเหตุ ให้เกิดเรื่องวิมานวัตถุโยมโดยอาศัยคำถามคำตอบ คำถามของท่านพระโมคคัลลานะแล้วก็ คำตอบของเทพธิดานี่แหละ แต่ก็ถามนะ พระบุญอะไรวรรณะของท่านจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญอะไรผลนี้จึงสำเร็จแก่ท่าน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ท่าน ดูก่อนเทพีผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามท่านครั้งเกิดเป็นมนุษย์ท่านทำบุญอะไร เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้และวรรณะของท่านจึงสว่างไสวไปทุกทิศ เทวดานั้นดีใจถูกท่านพระโมคคัลลานะเถระถาม ครั้นแล้วจึงพยากรณ์ปัญหาของกรรมที่มีผลอย่างนี้ว่า คือกรรมที่ทำให้ผล ทำให้เกิดผล คือทำให้นางมีตั่งทองว่างั้นเถอะโยม ทำให้นางมีตั่งทองทำให้นางทรงพระตาภรณ์สวยงาม ทำให้นาง ส่องแสงประกายมีรัศมีอ่ะเนี่ย ผลอย่างนี้มันเกิดมาได้เพราะอะไร นางก็จะบอกกรรมนะว่า ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ในหมู่มนุษย์ดิฉันได้ถวายอาสนะ แก่เหล่าภิกษุที่มาถึงเรือนได้กราบไหว้ ได้กระทำอัญชลี ประนมมือ และได้ถวายทานตามกำลัง เพราะบุญนั้น วรรณะของดิฉันจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญนั้นผลนี้จึงสำเร็จแก่ดิฉัน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ดิฉัน ข้าแต่ท่านผู้มีอานุภาพมากดิฉันขอบอกแก่ท่านครั้งเกิดเป็นมนุษย์ ดิฉันได้ทำบุญอันใดไว้เพราะบุญอันนั้น ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของดิฉันจึงสว่างไสวไปทุกทิศ โอ้ตกลงบุญอะไรโยมที่นาง ทำไว้ในชาติก่อนตอนเป็นมนุษย์เนี่ย ก็ คือนางให้ตั่งนะโยมในเรื่องที่โยมฟังมานะ นางให้ตั่งแล้วก็ อาราธนาให้ท่านนั่งแล้วก็ถวายภัตตาหารแล้วก็ กราบไหว้มีศรัทธาว่างั้นเถอะโยม ทีนี้ข้อความ ครั้นเทวดาองค์นั้นพยากรณ์ปัญหาอย่างนี้แล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะก็แสดงธรรมโดยพิสดาร เทศนานั้นเป็นประโยชน์ แก่เทวดาองค์นั้นพร้อมกับบริวาร พระเถระ จากเทวโลกนั้นกลับมาสู่มนุษยโลก กราบทูลเรื่องนั้นแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกประการ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำเรื่องนั้นให้เป็นอัตถุปัตติเหตุเกิดเรื่องแล้ว ทรงแสดงธรรมโปรดบริษัทที่มาประชุมกัน แต่คาถาอย่างเดียวท่านพระธรรมสังฆกาจารย์ ยกขึ้นสู่สังคายนาแลโอ้โยมเนาะจบโยมอรรถกถาปฐมปีถวิมานนะ ว่าด้วย วิมานตั่งทองโยม วิมานตั่งทองของ เทพธิดาองค์แรกนะ ใน ต้นนี้โยมก็จะมีวิมานตั่งทองอยู่ มีทุติยวิมานนะโยมมีตั่งทองของนางที่สองแล้วก็ตติยะโยม นะ วิมานตั่งทองคนที่สามนะโยม ส่วนมาก เกี่ยวกับการต้อนรับ เกี่ยวกับการต้อนรับ พระสงฆ์นะ ตรงนี้ก็ ฟังอีกสักนางหนึ่งก็แล้วกันนะโยมเพราะว่าเวลาก็ยังมีเหลืออยู่เนี่ย โยมฟัง เรื่องของวิมานตั่งแก้วไพฑูรย์นะ ในเรื่องที่โยมฟังมา ตะกี้ที่จบไปเนี่ยเป็นวิมานตั่งทอง แต่ของนางนี้เป็นวิมานตั่งแก้วไพฑูรย์นะโยม โยมฟังนะ ทุติยปีถวิมานมีคาถาว่าปีถันเตเวรุ ริยะมะยังเป็นต้นเหตุเกิดเรื่อง และการพรรณนาความของทุติย ปีถวิมานนั้นพึงทราบตามในที่กล่าวแล้ว ในปฐมปีถวิมานนั่นแหละนะคือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ ทำไมจึงเกิดเรื่องใครไปถามอะไรต่างๆอย่างเนี้ย ก็เหมือนกับเรื่องแรกนะ ส่วนความแปลกกันมีดังนี้ ดังได้สดับมาสตรีผู้หนึ่งเป็นชาวกรุงสาวัตถีเห็นพระเถระรูปหนึ่ง เข้ามาบิณฑบาตยังเรือนของตนมีจิตเลื่อมใสเมื่อจะถวายอาสนะแก่พระเถระรูปนั้น ก็เอาผ้าเขียวลาดบนตั่งของตนถวาย <laughs> อย่างนางแรกเนี่ย เรื่องแรกเอาผ้าสีเหลืองทองนะโยมลาดบนตั่งให้ท่านนั่ง แต่นางนี้เอาผ้าสีเขียวโยมมาลาดบนตั่งให้ท่านนั่งนะ ด้วยปีถะทานนั้นวิมานบัลลังก์สำเร็จด้วยแก้วไพฑูรย์ ก็บังเกิดแก่นางซึ่งบังเกิดในเทวโลกด้วยเหตุนั้นท่านพระ โมคคัลลานะจึงถามว่า ดูก่อนเทพธิดาผู้ประดับองค์ ทรงพวงมาลัยทรงพัสตราภรณ์นั้นสวยงามวิมานตั่งแก้วไพฑูรย์ของท่าน โอฬารเร็วดังใจไปได้ตามปรารถนา ท่านส่องแสงประกายคล้ายสายฟ้าแลบลอดหลืบเมฆเพราะบุญอะไรวรรณะของท่านจึงเป็นเช่นนี้ เพราะบุญอะไรผลนี้จึงสำเร็จแก่ท่านและโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ท่าน อานุภาพก็คล้ายๆกันโยมเพียงแค่เปลี่ยนจากตั่งทองมาเป็นตั่งแก้วไพฑูรย์นะ ทีนี้ ดูก่อนเทพีผู้มีอานุภาพมากอาตมาภาพขอถามท่านครั้งเกิดเป็นมนุษย์ท่านทำบุญอะไรไว้เพราะบุญอะไร ท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้ และวรรณะของท่านจึงส่องสว่างไปทุกทิศ เทวดานั้นถูกท่านพระโมคคัลลานะถามแล้วดีใจก็พยากรณ์ต่อปัญหาของกรรมที่มีผลอย่างนี้ว่า ครั้งเกิดเป็นมนุษย์ในหมู่มนุษย์ดิฉันได้ถวายอาสนะ แก่ภิกษุที่มาถึงเรือนได้กราบไหว้ได้กระทำอัญชลีประนมมือและได้ถวายทานตามกำลังเพราะบุญนั้น วรรณะของดิฉันจึงเป็นเช่นนี้เพราะบุญนั้นผลนี้จึงสำเร็จแก่ดิฉัน และโภคะทุกอย่างที่น่ารักจึงเกิดแก่ดิฉัน ข้าแต่ท่านผู้มีอานุภาพมาก ดิฉันขอบอกแก่ท่านครั้งเกิดเป็นมนุษย์ดิฉันได้กระทำบุญอันใดเพราะบุญอันนั้น ดิฉันจึงมีอานุภาพรุ่งเรืองอย่างนี้มีวรรณะ และวรรณะของดิฉันจึงสว่างไสวไปทุกทิศ โยม ตรงนี้ท่านขยาย เรื่องของวิมานตั่งไพฑูรย์นะในบทว่าเวรุ ริยะมะยังแปลว่าสำเร็จด้วยแก้วไพฑูรย์ แก้วมณีที่เกิดขึ้นไม่ไกลหมู่บ้าน วิ รูระ แห่งภูเขาวิรูระ ชื่อว่าแก้วไพฑูรย์ เขาว่าแก้วไพฑูรย์นั้นมีบ่อเกิดอยู่ที่หมู่บ้านวิรุระ แต่เพราะเกิดไม่ไกลหมู่บ้านวิรุระ จึงปรากฏว่า อเวรุริยะแก้วไพฑูรย์ แม้ในเทวโลกแก้วไพฑูรย์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้น เพราะมีประกายแห่งสีเช่นเดียวกับแก้วไพฑูรย์นั้น เหมือนอย่างชื่อของเหล่าเทพบุตรในเทวโลก ก็โดยได้ชื่อมา ในมนุษยโลก ก็แก้วไพฑูรย์นั้นมีสีคล้าย ขนคอนกยูงก็มี สีเขียว สีเขียวเป็นไงโยมคอ ขนคอนกยูงเนาะเขียวเขียวออกมันๆหน่อยหรือเปล่าโยม มีสีคล้ายใบ มะคำดีควายก็มี มีสีคล้ายใบไผ่อันสนิทก็มี ส่วนในที่นี้พึงทราบว่ามีสีคล้ายขนคอนกยูง คำที่เหลือทั้งหมดก็เช่นกับคำที่กล่าวมาแล้วในปฐมปีถวิมานนั่นแหละคือว่าเรื่องราวทั้งหมดจะอธิบายโดยละเอียดพิสดารก็ เหมือนกับเรื่องแรกโยมนะโยมก็ ถือเอาเรื่องแรกเป็นประมาณก็แล้วกันเรื่องที่สองก็เปลี่ยนแค่ ถวายตั่งแล้วก็ ปูด้วย ผ้า สีเขียว นะ อาละโยม <laughs> เวลาก็จวนจะหมดลงอีกแล้วเนี่ยนะถ้าจะฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คงจะ ไม่จบนะโยม เดี๋ยวยังไง เรื่องราวของ ตัวอย่างของบุคคลผู้ทำดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับ การให้ทานการรักษาศีลเนี่ย หลังแต่ตายเพราะกายแตกนะ ก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ซึ่งเป็น สถานที่นะเสวยผลบุญ ของบุคคลผู้ทำบุญไว้นะ ในบางแห่งในบางสูตร สูตรต่อไปข้างหน้าแหละโยมเดี๋ยวโยมจะได้ฟัง ท่านก็จะบอกคือเทวดาบางองค์บางตนก็จะบอกว่าสถานที่นี้ เป็นสถานที่อยู่ของผู้มีบุญ เป็นสถานที่อยู่ของผู้ทำบุญ บุคคลผู้ที่ไม่มีบุญไม่ได้ทำบุญเนี่ย จะไม่ได้มาอยู่ณสถานที่ตรงนี้ อันนี้ถ้าเราจะมองดู เปรียบเทียบกับ ในมนุษยโลกเรานะโยมนะบางทีสถานที่สวยงาม สถานที่สวยงามหรูหรูหรูหราอย่างนี้นะ เป็นสถานที่บริโภคของบุคคลชั้นสูงของบุคคล ที่เขาเคยทำบุญไว้โยมเขาจึงได้ไปอยู่ณที่ดีๆ ได้บริโภค ในสิ่งที่ดีๆ ในสิ่งที่สวยงาม ในสิ่งที่ มีราคานะโยมนะคนชั้นต่ำยาจกวณิพกเนี่ย ไม่มีโอกาส ที่จะ ได้มาบริโภค ไม่มีโอกาสที่จะมาใช้สอย เครื่องใช้สิ่งของเครื่องใช้ดีๆเหล่านี้เลยนะ อาตมาเคยฟังเรื่องหนึ่งนะพระเล่าให้ฟังนะ ท่านบอกว่า มีวัดอยู่วัดหนึ่งนะ ก็เป็นวัดที่ ก็มีชื่อเสียงพอสมควรแหละโยมนะ ท่านสร้างห้องน้ำแล้วก็ญาติโยมก็เป็นผู้ที่มีกระตังหน่อยนะโยมนะ มีสตังค์ สร้างห้องน้ำนี่โยมเรียกว่าหรูมากๆเลย โรงแรม5 ดาวเนี่ยยังแพ้นะ <laughs> ห้องน้ำสวยมากแล้วก็สะอาดสะอ้าน สะอาดจน พูดไม่ถูกนะแล้วก็ อะไรเฟอร์นิเจอร์หรือว่าวัตถุที่ใช้น่ะ มีแต่เกรด A ทั้งนั้นเลย อันนี้วันหนึ่งช่วงหนึ่งเขาทอดกฐินนะ เขามีงานทอดกฐินนะ โยมบ้านนอกบ้านนอกอ่ะชาวไร่ชาวนามาร่วมงานทอดกฐินด้วยโยม <laughs> ไปเห็นห้องน้ำไม่กล้าเข้าอ่ะนะ ไม่กล้าเข้าเลยเข้าไม่เป็นใช้ไม่เป็นมันดีมากมันสะอาดมาก เนี่ย คือโยมบ้านนอกปกติเขาก็ใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่บ้านเขาธรรมดาธรรมดานะ หรูๆเนี่ยไม่กล้าใช้โยมพอมาเห็นหรูๆเนี่ย ไม่กล้าใช้ไม่กล้าเข้าไปโยม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า ไอ้ความหรูความสวยงามนะบางที มันเป็นสิ่งเครื่องใช้ของคนผู้มีบุญทำบุญเอาไว้ คนที่ไม่มีบุญเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะใช้หรือว่าบุญไม่ถึงว่างั้นเถอะโยมเหมือนกับสวรรค์นะ ท่านบอกว่าคนบุญไม่ถึงเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะ ได้ไปเกิดบริโภควัตถุกามอันเป็นทิพย์นะ เอาละโยมวันนี้เวลาหมดแล้วนะ ยังไงโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไป อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร